สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวเบญญทิพย์ทับศรีลักษณ์ค่ะ อยู่บ้านหนองบัว ตำบลหนองกุง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคามค่ะ มื้อนี้เด้อค่ะหนูสิพาไปเบิ่งของดีบ้านเฮาเด้อค่ะ เป็นการเลี้ยงหอยขม อยู่ในบ่อซีเมนต์ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเด้อค่ะ ตามหนูมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เด้อค่ะเฮาก็ได้มาอยู่กับคุณแม่นะคะ ที่เลี้ยงหอยขมแล้วเด้อค่ะ ค่ะ คุณแม่ชื่อหยังค่ะ
คุณแม่ชื่อแม่เหรียญทองทิพิชัยจ้าอยู่บ้านหนองบัว ตำบลหนองกุง อำเภอแจดำ จังหวัดมหาสารคามจ้า
ค่ะ คุณแม่มีวิธีการเลี้ยงหอยขมจั่งใดค่ะ
อ๋อ แม่มีวิธีเลี้ยงหอยขมก็คือขั้นแรกแม่ต้องเตรียมบ่อ เตรียมบ่อแล้วก็ตัดต้นกล้วย มาใส่บ่อให้มันเต็มแล้วก็เอาน้ำแช่ไว้จักประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือ10มื้อพอครบกำหนดแล้วแม่ก็สิเอาออก เอาต้นกล้วยออกแล้วก็แม่ก็สิล้างบ่อให้มันสะอาด สะอาดแล้วแม่ก็สิเอาน้ำลง น้ำลงบัดนี้ก็สิเอา ขี้ดินลง ขี้ดินลงแล้ว แม่ก็สิเอาบักหอยที่มัน อันที่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เอามาลง เอามาลงแล้ว แม่ก็สิ เอาผักตบ ผักตบมาลง เพื่อให้มันผสมพันธุ์กัน
ค่ะ หลังจากนั้นเราคันแม่ให้อาหารหอยขมจั่งใดค่ะ
อ๋อ อาหารหอยขมแม่ก็สิเอาหัวอาหารปลาดุกแม่ก็สิมาตำๆแล้วกับข้าวเหนียวนึ่งเฮาที่นึ่งตำผสมกันแล้วแม่ก็สิมาล่อเป็นปั้นส่ำหัวโป้มือแม่ก็สิเอาไปลงใส่บ่อประมาณห้าก้อนจ้ะ
อืมแล้วคันหอยใหญ่แล้วแม่เอาไปประกอบอาหารอิหยังจ้ะ
อ๋อแม่ก็สิเอาไปอ่อม เอาไปต้มนี่ล่ะจ้ะพอจากเหลือแม่เฮ็ดกับข้าวแล้วแม่ก็สิเหลือกินแม่ก็สิเอาไปขายจ้ะ
แม่ขายโลละจักบาทจ้ะ
ประมาณ50บาทถึง60บาทจ้ะ
อืมค่ะ ขอบคุณความรู้จากคุณแม่ด้วยค่ะสำหรับวิธีการเลี้ยงหอยขมค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้า